ก็สวัสดีนะครับ วันนี้ผมก็ได้เปลี่ยนยางมาใหม่แล้วนะครับ จะเป็นยาง น่าจะเป็นลายเดิมครับ เพราะว่ายางที่ผมสั่งมาที่พูดไว้ว่าจะใส่ยางอ้วนๆใช่ไหม ทีนี้ขอบมันคนละขอบกันนะฮะ มันยางเส้นใหญ่กว่า ของผมมันแค่ขอบ6ผมที่ผมสั่งมามันเป็นขอบ 6.5 ก็เลยใส่ไม่ได้ ก็เลย ได้ใส่ยางลายเดิม แต่ว่ายาเบอร์ใหญ่กว่าเดิมนะฮะ จะเป็นเบอร์ 3.0 นะครับ ที่ผมทำแตกไปจะเป็นเบอร์ 1.25 นะฮะ เป็นเบอร์เล็กนะครับ อันนี้จะเป็นเบอร์ใหญ่ ครับ ก็ผมก็ รออยู่ประมาณ 3 วันครับ เพราะว่าสั่งยางนั้นมาแล้วสั่งมาแต่ว่าใส่ไม่ได้ ทีนี้ต้องได้สั่งใหม่นะฮะ เพราะว่ายางนั้นระเบิดไปแล้วขี่ไม่ได้ ต้องรออีก 3 วัน ก็ผมก็ใส่เรียบร้อยแล้วนะครับ ผมก็เปลี่ยนยกชุดเลย ข้างหน้าและหลังนะฮะ เป็นข้างหน้าและหลังเหมือนเดิมนะครับ ผมไปลองขี่ดูแล้วเมื่อกี้นี้ประมาณ 10 กิโล ขับได้อย่างนิ่มเลยครับ ขี่ดีอยู่นะครับ ยางแบบนี้ นุ่มเลยครับ เจอหลุมเจออะไรไม่ค่อยกระแทกเท่าไหร่นะฮะ ขี่นิ่มเวลาเข้าโค้งเนี่ยก็รู้สึกว่าเกาะถนนดี นะครับ เวลาบิดออกตัวเนี่ยไม่ค่อย burn เท่าไหร่นะฮะ ยางไม่ค่อย burn ยางเท่าไหร่ มันหนึบดีผมว่า ในความคิดผมนะ ว่ามันหนึบ ขี่ได้อยู่พอได้นะฮะ ไม่ใช่ว่าขี่ดีเลย ยางตัวนี้ก็ขี่ดีเลยครับ <laughs> ถ้ามีคอนเทนต์ มาว่าอยากดู burn ยางก็คอมเมนต์ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะ ลงคลิปให้ดูนะฮะ ถ้ามีคนอยากดูอยากอะไร อยากให้ผมทำอะไรก็ใต้คอมเมนต์มาเลยนะครับ ก็จะประมาณนี้ นี้ก็จะพามาดูบรรยากาศสวยๆนะครับ นี่ บรรยากาศลมแรงๆ จะประมาณนี้ ครับ ก็จะพามาดูคร่าวๆไว้ก่อนนะครับ ว่า ตอนนี้ได้เปลี่ยนยางมาแล้วนะครับ ผมเสียดายยางนั้นจังเลย มันสวยมากนะฮะ ยางตัวนั้นอย่างอ้วนเลยอ้วนอ้วนกว่านี้อีกนะครับ อ้วนนี่เลยน่าจะเต็มนี่พอดี นะฮะสวย ลายก็สวยมันเป็นยางไอ้ อะไรนะไอ้มินิไบค์อ่ะ แต่ถ้า ใส่ขอบ 11 ผมว่าน่าจะใส่ได้อยู่ ครับอันนั้นเก็บไว้ก่อนเดี๋ยวเผื่อมีโปรเจกต์ใหม่นะครับ เผื่ออยากได้เปลี่ยนล้อขอบ 11 น่าจะ แรงกว่านี้ น่าจะวิ่งได้ 100G ได้นะฮะ ถ้าเปลี่ยนเป็นขอบ 11 นะครับ ตอนนี้ก็ได้อยู่สูงสุดผมทำได้ 83G นะฮะ ตอนนี้แบตผมเริ่ม ไม่ค่อยทนเท่าไหร่ละ เหลือได้ 76 เองนะฮะ แต่ถ้าหมอบก็จะได้อยู่ประมาณ 79 ถ้านั่งธรรมดาได้ 76 77 77 นะ ประมาณนี้ ครับ แต่รู้สึกว่ามันขี่สบายอยู่นะฮะ อย่างนี้ขี่นิ่มเลยนะฮะ ก็ ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผมพาขี่อ้อมไปดูอีกฝั่งหนึ่งดีกว่านะครับ เดี๋ยวผม เปิดให้ดูนะฮะ โอเคผมก็ได้ขับมาอีกฝั่งหนึ่งแล้วนะครับ ประมาณนี้บรรยากาศพามาดูบรรยากาศนะครับวันนี้ นู่นเรามาจากตรงนู้นนะครับตรงต้นไม้สีเหลืองตรงนั้น นะตรงที่มีกังหันลมตรงนู้นเลย นะครับผมขับมาเมื่อกี้นี้ ครับชมวิวกัน ก็จะมีคนมาเดินออกกำลังกายมาวิ่งมาอะไรอยู่นะครับ แต่คนไม่ค่อยเยอะผมก็เลยขี่เข้ามาเล่นได้ รถเนี่ยเริ่มยับเยินแล้วครับ <laughs> ขับเล่นนะ นี่ดู โดนยางมันนั่นนะครับ ที่เบิร์นยางนะครับ สีถลอกหมดเลย โดนความร้อนนะฮะ ยางเผาไหม้ร้อนจัดนะฮะ ยังไม่ได้ทำความสะอาดเลย กะว่าจะทำสีใหม่แล้วครับ ว่าจะเปลี่ยนสี ว่าจะทำสีแดงนะ สีแดงแบบนี้ ผมว่าน่าจะสวย นะ สำหรับใครที่อยากรู้ข้อมูลเกี่ยวกับรถสกูตเตอร์นะครับ สอบถามผมได้นะครับ บอกได้นะครับว่า อะไรมายังไง ทำอะไรยังไงนะครับ กับพวก การโครงสร้างอะไรนะครับ บอกได้ครับ แบ่งปันความรู้กันครับ ผมก็ไม่ได้มีความรู้อะไรมากมาย ผมก็ ทำตาม YouTube เหมือนกันฮะ ไม่มีความรู้ว่าเขาทำกันยังไง นะครับ แต่บางอย่างผมก็คิดขึ้นมาเองว่าต้องทำยังไง มันถึงจะขี่ได้นะฮะ ก็จะประมาณนี้นะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์ฝากติดตามไว้ด้วยนะครับวันนี้ผมก็ไม่ได้มาขี่ให้ดูนะครับเพราะว่าไม่ได้เอา สายของกล้องมาฮะ เอาแต่โทรศัพท์มาอย่างเดียวนะครับ เดี๋ยวยังไงผมก็จะมาลง คลิปให้ดูอีกนะครับมารีวิว นะฮะ ไม่มีปลา ซักเกอร์เหรอ นี่ทุกคนเห็นไหม ใช่ไหม บ้านผมเรียกว่าปลาดูดฝุ่นนะครับแถวบ้านนอกผมเรียกว่าปลาดูดฝุ่น ก็ฝากไปด้วยนะครับถ้าท่านใด ชอบหรือถูกใจก็ฝากกดไลค์ ฝากติดตามไว้ด้วยนะครับ ยังไงก็วันนี้ก็ สวัสดีครับ